ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้านี้นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมแบบนี้ว่าสัปดาห์หน้านี้ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งเลยนะครับ ของชาวลัคนาราศีกุม มันจะมีไม่ดีอยู่วันเดียวครับ นั่นก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ระมัดระวังเรื่อง เสียเงินเสียทอง ระมัดระวังถ้าจะตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญที่มันจะต้องเชื่อมเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการเงินนะ ให้พักไว้ก่อนเลย วันนั้นวันหนึ่งอย่าไปตัดสินใจอะไรเรื่องการเงิน เพราะจะผิดพลาด แล้วก็มีโอกาสเสียเงินครับ อย่างน้อยที่สุดคืออาจจะหน้ามืดตามัวไปช้อปปิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งพอซื้อมาปุ๊บแล้วแม่งเสียดายเงินชิบหาย <laughs> นี่คือชาวลัคนาราศีกุมนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ระมัดระวังอยู่หนึ่งวัน นอกจากนั้นแล้วถือว่าเป็นหลายๆวันที่ดีของชาวลัคนาราศีกุม แน่นอนที่สุดครับ ในสัปดาห์หน้านี้ ข้อที่หนึ่งเลยคือจะติดต่อเรื่องการงานสำเร็จได้ผล นะครับ ติดต่อเรื่องการงานสำเร็จได้ผล ดาวพุธและดาวอาทิตย์ต่างโคจรอยู่ในภพลาภะ นะครับ ต่างโคจรอยู่ในภพลาภะ ดาวศุกร์นะครับ โคจรอยู่ในเรือนกัมมะ เรือนการงาน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง หุ้นส่วน โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะ นั่นหมายความว่าคู่ครองหรือหุ้นส่วนจะนำโชคดีต่างๆมาให้ ย้ำว่าคู่ครองหรือหุ้นส่วนจะนำโชคดีต่างๆมาให้ แล้วมันมาอยู่คู่กับดาวพุธเนี่ยดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับมาอยู่ในเรือนลาภะนั่นหมายความว่าเป็นโชคดีที่คุณเองก็ไม่ได้คาดคิด อาจจะเป็นลู่ทางในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นโชคเป็นลาภของชาวลัคนาราศีกุมนั่นแหละเออนะครับนะก็จะมีโชคดีตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ไปแล้วเมื่อกี้บอกไปตอนต้นคลิปว่าวันอังคารที่ยี่สิบสองไม่ค่อยโอเคแต่เปิดมาวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด happy มีความสุขติดต่ออะไรก็จะมีความสำเร็จดีพอวันอังคาร อย่าไปซีเรียสกับมันมากอะไรในช่วงวันอังคารติดต่ออย่าไปหวังอะไรกับมันมากแล้วก็ระวังนะครับใครที่เป็นนักช็อป อาจจะอยากได้อะไรอย่างหนึ่งแล้วไปซื้อในช่วงวันอังคารซื้อเสร็จปั๊บโอ้โหแม่งรู้สึกเสียดายตังค์หรือมีความรู้สึกว่าอืมเราน่าจะได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับพูดง่ายๆคือมีเรื่องเสียเงินก็ระวังแล้วกันถ้าเกิดใครเสือกมายืมเงินคุณในวันอังคารพอดีรับรองว่า แม่งมีโอกาสที่จะใช้ คืนช้าหรือแม่งอาจจะชักดาบคุณก็ได้เออนะครับพอต่อมาถึงวันพุธพุธที่ยี่สิบสามพฤหัสที่ยี่สิบสี่ศุกร์ที่ยี่สิบห้าเสาร์ที่ยี่สิบหก ล้วนแล้วแต่เป็นวันที่ดีมาก ติดต่ออะไรได้ผล ใครที่เคยติดต่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันล่าช้าต้องเลื่อนออกไปแล้วมาติดต่อในสัปดาห์หน้านี้ที่ผมบอกเนี่ยนะ พอเข้ามาถึงช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ Success Happy มีความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเออ ชาวลัคนาราศีกุมใครนะครับที่ยังโสดมีโอกาสจะได้เจอเจอกับคนที่มีฐานะดี หรือเพศตรงข้ามนำเอาโชคดีมาให้นำเอาโชคดีมาให้หรือจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาหาคุณโดยที่คุณเองไม่คาดคิดอาจจะไปเจอคนที่ถูกสเปคแล้วเขาพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหน้าตาหรือแม้แต่การงาน background ต่างๆแล้วดูดีเออนะครับฉะนั้นคนโสดมีใครมาแอลคุณหรือคุณไปแอลใครล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องแห่งความโชคดีทั้งสิ้นความรักจะดีมากๆในสัปดาห์หน้านี้ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีเออส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะนำโชคดีมาให้หนึ่งจะนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองลู่ทางต่างๆหรือแม้แต่ได้รับของมีค่าจากคู่ครองและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์หน้านี้เออส่วนในวันอาทิตย์ก็สบายๆชิวๆวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดสบายๆชิวๆฉะนั้นสัปดาห์หน้าย้ำว่ามีวันที่ไม่ดีอยู่หนึ่งวันคือวันอังคารที่ยี่สิบสองธันวาคมนอกจากนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกุม Success แล้วก็ Happy อย่างมากขอให้โชคดีครับไปก่อนสวัสดีครับฮ่าฮ่า ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล